สบายดีพี่น้องสบายดี FC ทุกท่านสบายดีเบิดทุกผู้ทุกคน
อันนี้ โอ้ยเจ้าดอกคนจะกิน
สมองสุบอนเด
มาน้ำมา
้อพอๆกันคือเก่าพี่น้องส่องน้องพายุพอๆกันยามเช้าพี่น้อง เก็บหมักแตงขายอีกแล้วพี่น้องเอ้ยแม่มี่นะ
เดี๋ยวมาใส่น้ำเนอะมึงบ่มีตัวแล้ว
โอ้ เด้ผู้ซอยก็ดิ
เบิ้งให้ได้ผู้ที่ช่อยนี่
โหได้ผู้สิซอยนะก็ดิ
ไปไปนี่
ไปตะหึน
ไปไปสิ
เอาไปเลยเอาไป ไอ้เอ้ย
นี่
เก็บหมักแตงขายคือเก่าพี่น้องเอ้ย
เจ้าจะเอาตัวน้ำมันล้าง เนาะ
หมักแตงน้อยแตงใหญ่ตอนนี้หมักแตงใหญ่อย่างหัวแล้วเนาะเบิ่งนี่
เอาถุงยางใหม่นะแม่
เก็บหมักแตงขายพี่น้องเอ้ยแม่มี่นะ เบิ่งเฮิงจึงได้เก็บเทื่อหนึ่ง มื้อนี้ก็จงใส่สิได้ไปตัดลำมัน
เฮ้ยก็เก็บหนึ่งหักหัวแล้วหมักแตงค่ะ
ห่วยเลยดิ
ของลองแตงก็เก็บมาให้น้องกินตัวนี้
ตัวได้มันงามก็เก็บขายตัวได้มันอันนั้นก็ให้เอ้ยน้องกิน
บ่แม่นว่าอันกองร่องกองแรงกับมันบ่ได้แมงหั้นนะ
แบ่งให้ มันงามยังงามอยู่
มัน
เก็บให้เอ้ยน้องกินแน่
เพราะแรกอะคันที่ให้ตัวให้ตัวงามเฮาก็จะได้เงินเลย
ซื้อพุยก็ยังเส้นพุยเดียวนี่นั่น ยังเส้นกัน
มันก็ดำเนาะยายเฮือน
ยังเส้นพุยแม่มี่น่ะเป็นหนี้ค่าพุยเดี๋ยวนี้นะ520 บาท
แม่
ยังบ่ได้จ่าย ไปซื้อเครื่องสอบไปซื้ออันสอบ
คือเอาเครื่องสอบ
ไปซื้อสอบหนึ่งกับมันเงินบ่จุบ ไปซื้อเครื่องสอบเอ้า เครื่องสอบ520 บาท ฟังเบิ่งไปขายบักแตงมื้อนี้แหละ บ่โอ้ยบ่จบดอก500ก็300,000ปลายเลย ขายบักแตงสองเลาะผู้เด้อ
ก็บ่ใส่ก็ได้แม่
บ่ได้
บ่
นั่นบ่ได้ซีดบ่ได้หยัง
เฮาบ่ได้ฉีดยาใส่มันหยัง
เขาใส่แต่พุยซื่อๆ
คุยก็ใส่แต่มันกำลังสิเป็นหมา
มันจืดเลยแหล้วเนาะ
โอ้ใส่แต่เฮากำลังสิเป็นหมา
พุยก็จืดเลยแหละ
ใส่แต่เป็นดอกเป็นหมา
ยายซอย
พอเขามันเป็นหมาเขาใส่บ่ได้ได้พุยน่ะ
สบายดีพี่น้อง ทางมาแต่งซอยแม่นี่
ยายแตงซอยลูกสาวเอากระสอบนะปู้แม่
มันเป็นหมาเขาใส่บ่ได้
กระสอบนะปู้เอาออกมาทางเขานะ
เฮ็ดแล้วก็เนี่ยนับมันหลักหวังมันใส่กระสอบเดียวกันก็ได้มันบ่ มันบ่เต็ม
เด้กระสอบหน้าขางนะปู้นะกะ นั่น เฮาก็สิตำหมดแตงนี่แหละมื้อนี้นั้นพี่น้องเอ้ยบ่มีแนวกินเฮาก็สิตำนี่แหละแนวกินเฮา อัน แม่บ่าวลุงก็ไปแล้วพี่น้องเอ้ยขี่รถไปเลยทั้งน้ำตาหายย่อยๆแล้วขีดข้อขีดเหงี่ยงแล้ว
คิดเพาะมันดุ
ขีดข้อน้ำลูกบ่เป็นรักเป็นแหล่ง จักสิอยู่น้ำไผอยู่น้ำพ่อบัดพ่อก็คือว่านั่นน่ะผู้ชายพี่น้องเอ้ย ผู้ชายแบบบ่คือแม่ มาคำมาน่ะ คำมาผัดมากินข้าวอยู่พี่มาจากนอนก็นอนอยู่พี่ บันบ่มีแม่เลยจักแนวได้แล้วพี่น้องเอ้ย
บ่บาง คันบ่ไปแบบบ่แล้วก็อยู่เรือนก็บ่ได้มีแนวหา
อ้าวก็แน่นั่นแหละ อยู่เฮือนผัดเฮาผัดบ่มีแนวหา
บ่มีแนวหาก็ใช้จ่ายคุมื้อได้บัดนี้นะ
ไปขี่รถทั้งน้ำตาเลยเพิ่นก็ดิ เฮาได้ยินว่า อันผู้บ่าวกาผู้บ่าวที่เคยคุยกับเพิ่นนั้น พากันอกหักเพิ่นกันเป็นแถบ แล้วก็ผู้อดีต ผู้หันไปนั่งทางผู้ลุกนั่งทางผู้ลุก
เฮ็ดหน้าหนูว่า
ไปนั่งทางผู้หัน ใช่ในกว่าเสือแขนยาว ว่าเฮาได้ยินว่าอดีตผัวเพิ่นนั่น ได้ยิน ว่าทางนี้สิเอาเมีย
เอาหัว
ซื้อเหล้าซื้อเบียร์มากิน
ว่าทางนี้สิเอาผัวใหม่
ทางนี้ว่าสิเอาผัวใหม่ ซื้อเบียร์มากิน เมาว่าซั่นป้าดผู้อดีตผัวหรือว่าพ่อบ่ลูก
สวัสดีปะลุง
หรือว่าพ่อบ่ลูกนั่นแหละพี่น้องเอ้ย พอแล้ว
ตอนที่ป้าผัดบอกผิดเนาะ มาฮะเขามาผิดตรงนี้มันมาทันเนาะ
มาขีดตอนนี้บ่ทันดอก
บ่ตะกี้ก็ยัด ความหมายก็สิบ่นะฮะได้นะแบบคือยังสิคล้ายคือแบบ
ยัง
ยังมีความหวังบ่แล้วก็ยังมีความหวังนะว่าสิได้กลับคืนอยู่
คล้ายๆ เพราะว่ายั่วให้อันบ่าวลุงนั้นให้ชวนแม่เมื่อทะได้เถื่อแล้ว
แม่น
2-3เถื่อแล้วพี่น้องแต่ว่าแม่บ่าวลุงบ่เมื่
เพราะว่ายังมีความหวังนะเขาบ่ทันเอาใหม่ยังมีความหวัง
อก็คือเก่า เพิ่นยังมีความหวังว่ายังสิ มันยันแบบว่ายังสิคิดว่าแม่บ่าวลุงสิกลับหั้นนะ
แม่นบ่รู้ว่าใจดีอยู่
คำว่าอุปคือให้เราขาที่บือบน
อยู่นำกะ
ใจแซ่บ
ขาตี้ ตะกี้นั่น บัดไปบัด พอได้ยินข่าวว่าทางอดีตเมียทางนี้นั่น เมียเก่าทางนี้น่ะสิเอาผัวเอาป้าตัวสั่น เลยอกหักอดีตผัวเก่าอกหัก ซื้อเบียร์มาย้อมใจกินเหล้าเมากิน เหล้ากินเบียร์เมา จน จนอันน่ะ
กินเบียร์ก็จนบ่เบิดบ่
กินเบียร์จนบ่เบิด
คิดได้ตอนนี้มันก็บ่มันก็สายเกินไปเลย
คิดได้มันก็สายเกินไปแล้ว เพราะทุกคนเฮามันก็ต้องเดินหน้าถอยหลังบ่เป็นเนาะ ถอยหลังมันบ่ได้ มันเมื่อยถอยแหละว่าซะ
มันสายเกินแก่ตอนนี้
มันเมื่อยถอยอะไรแม่เบาลุงนะ มีแต่เดินหน้าตลอด ผู้นี้ก็คือว่าแล้วแต่บุญวาสนาโชคชะตาเพิ่นสิเป็นอะไร ของอันนี้กับแม่ฮ้างกับแม่มะพ่อหมายเนาะ แม่ว่าลูกเป็นแม่ฮ้าง ทางนั้นเป็นพ่อไม้ ยินข่าวป้าโทว่าสิมาคิดได้ตอนนี้มันสายเกินไปแล้วว่ะ คิดได้ตอนนั้นเขาอันสิมีครอบมีครัวใหม่เขาสิเริ่มต้นชีวิตใหม่โตมันยังสิปักอยู่หม่องเก่าอยู่ว่ะ ตอนที่เฮ็ดตะกี้ตอนที่เว้าติคำเว้าตะกี้แล้วบ่คิดบ่ว่ะ ตอนอยากปากันหานะเทิงห้องเทิงโฮสบายใจเลย พอผัวบ่เมียผู้นี้พาหาพาทุกข์พายากว่าซั่น ห่วยก็คือแม่บ่ลุงก็คือสิอิ่มคักเลยแหละ เพิ่นจัง ตั้งโตได้ จักสิได้จักถุงอันนี้ก็ดี นัดอียามักแตงน้อยได้นี่ มักแตงขี้ไก่
แค่น้อยเพิ่นก็ใส่หลายๆหรอก
14 15หน่วย บ้านไก่เฮือน
แนวมันบ่แม่นว่ามันบ่ใหญ่จังเก็บได้
บ้านไก่เฮือนเคียงไผอยากสั่งก็สั่งเด้อมาซื้อนี่อยู่พี่ก็ได้อยู่สวนก็ได้
มันเป็นน้ำแนวมัน
เอาให้น้อง ป้อนน้องหน่อยนะอาจี โอ้หลายเติบเลยพี่น้องเอ้ย ถอกใส่เบิดเลยแหละ
ถอกน้ำล้นดิ
น้ำล้นบ่ ดี โอ้ย เหลือน้อยเดียว ถอกเบิดแล้ว ได้หลายถุงอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย ยังใส่ในถ้วยนี่ใน
ยำป้อนบ่
ยังซะ ในถ้วย ฮะ บ่ ตัวลุ่มนั่นเด้
ไม่ใช่ ยำป้อน
ตัวปลา
จักละ
เออ ยำป้อนก็ได้
อีเก่ง
เฮาสิไปเอาแตงใส่ถุงก่อนเด้อพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงเบิดทุกผู้ทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องพายุเด้อพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สบายดี